วิสัยทัศน์ตำบลดอนหัน ตำบลดอนหันน่าอยู่คนมีคุณภาพ ดำเนินวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารจัดการที่ดี คณะผู้บริหาร นำทีมโดยนายธนกร รังสิมานพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายแสงสินสำเริง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายบุญเลียงนามปัญญา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายกิติ สังกคำ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายสมศรีล่าศรีดา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายดนตรีล่าศรีดา รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายเชิดชัย เจริญศักดิ์ขจร เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายสุวรรณด่านซ้าย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 1 นายยงยุทธคชสาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 2 นายประภาสสร้อยหิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 3 นายธวัชชัยดวงกุณา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 4 นายสมศรีล่าศรีดา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 5 เรืออากาศโทสถิตราชัม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 6 นายใหม่สารนันท์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 7 นายจำนงแสนคำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 8 นายยุทธเกียรติโตนา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 9 นายนิกรพิมพ์สิงห์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 10 นางอุบลสุขุมาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 11 นายวีรศักดิ์เข่งหุง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 12 นายดนตรีล่าศรีดา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 13 นางสงกรานต์ถามณีศรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 14 นางเยาวลักษณ์พลศักดิ์ซ้าย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 15 หัวหน้าส่วนราชการ นายเชิดชัย เจริญศักดิ์ขจร ปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายเลิศชัย สร้อยทอง รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน นายอาคมฤทตา หัวหน้าสำนักปลัด นายสุชาติเกษรมาลา ผู้อำนวยการกองช่าง นางปนาราทองเสน ผู้อำนวยการกองคลัง นางรัตติยาสร้อยทอง ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน ตั้งอยู่ที่เลขที่ 196 หมู่ 11 บ้านหนองหญ้าแพรก ตำบลดอนหัน อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด 53.8 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดกับตำบลเมืองเก่าและตำบลพระลับ ทิศใต้ติดกับตำบลท่าพระ ทิศตะวันออกติดกับตำบลเขาไร่ ทิศตะวันตกติดกับตำบลท่าพระ พื้นที่โดยทั่วไป เป็นพื้นที่ราบ มีลักษณะเป็นพื้นที่ลูกคลื่นลอนลาด พื้นดินเป็นดินร่วนปนทราย ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ดี มีแม่น้ำชีไหลผ่านในพื้นที่ความยาว 17.50 กิโลเมตร มีลำห้วยชันไหลผ่านในพื้นที่ความยาว 20.50 กิโลเมตร มีลำห้วยรากไม้โดยส่วนใหญ่มีลักษณะตื้นเขิน ตำบลดอนหันปกครองหมู่บ้านทั้งหมด 15 หมู่บ้าน มีประชากรในพื้นที่ทั้งหมด 10,258 คน เป็นเพศหญิง 5,322 คน และเพศชาย 4,936 คน ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ด้านการศึกษา มีสถานศึกษาในสังกัดสพฐ.จำนวน 6 แห่ง สถานศึกษาสังกัดเอกชน จำนวน 1 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จำนวน 1 แห่ง ด้านสาธารณสุข ตำบลดอนหันมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ 2 แห่ง คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองหญ้าแพรก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านดอนหัน วิสาหกิจชุมชนของตำบลดอนหัน มีกลุ่มส่งเสริมจักสานผลิตภัณฑ์จากกก ซึ่งได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 3 ดาว และรางวัลมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และวิสาหกิจชุมชน DN กลุ่มแปรรูปอาหารหมูแดดเดียว จากตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ กลุ่มอาชีพปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก โครงการซัมบายซิสทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ลัง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การคัดแยกขยะ
ตัวนี้เราจะได้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันเตาน้ำมันดีเซลนะครับ ผมจะยกตัวอย่างน้ำมันที่เราได้กลั่นในรอบแรกนะครับ เราได้ปริมาณ ขยะ9กิโลจะได้น้ำมันอยู่ประมาณ4ลิตร นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวลองจุดไฟดูว่า คุณภาพน้ำมันจะเป็นยังไงน้ำมันตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ ในรถยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับเช่น Honda Wave ที่เป็นหัวฉีด ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับหัวฉีดยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเทนิดนึง วางลง ก็จะได้คุณภาพน้ำมันที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องในตำบลดอนหันนะครับร่วมกัน คัดแยกขยะนะครับเปลี่ยนขยะบาปตัวนี้แทนที่เราจะเอาไปเป็นให้เกิดมลพิษกลายเป็นมลพิษทำร้ายตัวเองทำร้ายครอบครัวกับคนที่เรารักเปลี่ยนขยะบาปตัวนี้ให้เป็นขยะบุญนะครับ นำมากลั่นน้ำมันน้ำมันตัวนี้จะไปช่วยกลับไปช่วยสวัสดิการกลุ่มสมาชิกในการบริหารจัดการขยะนำไป เผาศพนะครับหรือว่าฌาปนกิจศพได้นะครับหรือว่าจะใช้ในภาคการเกษตรใช้ในเครื่องสูบน้ำเครื่องคูโบต้านะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเปลี่ยนขยะบาปให้เป็นขยะบุญนะครับ ขอบพระคุณครับ